รือว่าการใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมนะหรือว่าการปล่อย fake news เฮ้ยปล่อย fake news ปุ๊บเกิดคุณถ้ามี fake news เปิดขึ้นมานะมีคนเชื่อมีคน believe ขึ้นมานะแล้วมันจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างนะก็ทำเหมือนคล้ายๆกับสกู๊ปเนาะเสื่อนไหมอืมมันยังไม่ถึงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะแต่ก็คือ <coughs> ให้คุณรวบรวมข่าวนะหาจริงหาข่าวดีกว่าเออหาข่าวนะในแหล่งต่างๆเนี่ยขึ้นมาสักหนึ่งประเด็นนะแต่ไม่ใช่บอกว่าอุ้ยเอาข่าวนั้นมาโชว์แบบ play run ทั้งทั้งตลอดมันก็ไม่ใช่อะนะอ่ะคุณก็สามารถที่จะเลือกที่จะเอามาคุยให้คนอื่นฟังนั่นเองว่าเนี่ยเฮ้ยเราเราเราได้ยินข่าวไอ้เรื่องนี้มานะเฮ้ยแล้วเรื่องนี้เนี่ยนะเราคิดว่านะมันมีปัญหาในเรื่องของประเด็นของการใช้เทคเทคโนโลยีแล้วก็จริยธรรมของผู้ใช้จริยธรรมในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า ethic นะจริยธรรมของผู้ใช้เนี่ยยังไงบ้างนะคุณคิดว่ามันโอเคไหมนะหรือไม่โอเคไหมเฮ้ยหรือถ้าเกิดว่าคุณเริ่มมองประเด็นของกฎหมายเฮ้ยถ้าเกิดว่ามันมันมันมีจริงเนี่ยนะมันทำจริงขึ้นมาเนี่ยนะคุณอาจจะมองไปถึงแง่กฎหมายเฮ้ยโดนอะไรไหมคุกเปล่าวะเฮ้ยหรือว่าเราจะต้องไปขึ้นส่งขึ้นศาลอะไรไหมนะหรือว่าเฮ้ยเราจะต้องไปยื่นเงินสองสามหมื่นสี่ห้าหมื่นกับใครหรือเปล่านะวันนี้ก็เป็นนะสิ่งที่คุณจะต้องมาวิเคราะห์นะอันนี้เป็นข่าวและนะแล้วคุณวิเคราะห์ขึ้นมาว่าเฮ้ยมันมันเป็นประเด็นเหล่านั้นเป็นยังไงบ้างโอเคนะ <coughs> ตรงนี้ก็ทำเป็นวิดีโอคลิปขึ้นมานะความยาวนะจริงๆก็ไม่ได้อยากจะกำหนดอะไรหรอก <laughs> นะแต่ก็กำหนดบ้างก็ดีนะความยาวก็ไม่ต่ำกว่าสองนาทีนะไม่งั้นเดี๋ยวพอหนึ่งนาทีปั๊บกูขึ้นข่าวเสร็จปุ๊บนะพูดมาสามสิบวิจบนะคุณยังไม่ได้ทันแบบว่า create content อะไรให้มันแบบว่าสามารถที่จะเป็น scoop นะรวมถึงตรงนี้เนี่ยนะถ้าเกิดว่านะคุณทำได้ดีนะคุณทำได้ดีแล้วก็คาดหวังว่าคุณจะทำได้ดีด้วยแหละนะคุณก็จะขอเอาครูก็จะเอาอันเนี้ยนะแล้วก็ขอให้เอ่อเอาไปขึ้นบนเว็บภาคนะเอาไว้กระจายเป็นเหมือนกับอ่ะเป็นเป็นผลงานของคุณด้วยนะแล้วก็เป็นการเผยแพร่นะเรื่องของการใช้ลักษณะของเทคโนโลยีนะในแง่บวกในแง่ลบอะไรก็ตามที่คุณสามารถที่จะค้นหาได้นะนั้นคุณก็จะเริ่ม <laughs> เหมือนกับเป็นผู้สื่อข่าวแล้วเอ้ยนะโอเคไม่ต่ำกว่าสองนาทีแต่ก็ไม่ใช่เอาไปครึ่งชั่วโมงนะนะอันนั้นก็ไม่ไหวป่ะคุณเออนะนั้นคุณไม่ได้กำหนดไม่กำหนดไม่ได้ไม่กำหนดเอ่อขอบขอบบนเอาไว้นะก็ให้คุณดูความเหมาะสมนะจ๊ะว่าโอเคนะถ้าสมมุติใครมาดูคลิปเราเนี่ยมันอยากคลิกแล้วกันไม่ใช่แบบโอ้โหเปิดคลิปมึงมา ชั่วโมงหนึ่งกูไม่ดูแล้วนะนึกถึง spoil หนังอ่ะเออนะครูชอบ spoil หนังมากในช่วงหลังเนี่ยเปิดมันเลยนะถ้าเจอ spoil หนังเรื่องไหนเนี่ยเริ่มตั้งถึงหนึ่งชั่วโมงนี่ก็เริ่มนึกนึกนึกละมึงจะพูดอะไรขนาดไหนวะเนี่ยนั่งตั้งชั่วโมงนึงอ๋อเฮ้ยแต่ถ้าชั่วโมงนึงอ่ะมันรวมมาแบบยี่สิบสามสิบคลิปเออกูเปิดเลย นะสั้นดีนะกระชับด้วยเออนั่นแหละก็คือประเด็นที่ควรจะต้องทำนะแล้วก็คำนึงถึงในการที่เราจะสร้างคลิปสร้างคอนเทนต์อะไรพวกนี้ดังนั้นคุณอาจจะได้รับมอบหมายจากเอ่อที่ทำงานให้สร้างพวกนี้ขึ้นมาก็ได้เนาะอ่าจะได้มีประสบการณ์สักหน่อยดู เพราะว่าในเรื่องของการ present นะ <coughs> ครูก็จะบอกว่าเทอมเทอมที่แล้วแล้วเทอมผ่านๆมาเนี่ยก็เริ่มที่จะมีการ present เอ่อโดยไม่ใช่ผ่าน Zoom ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือให้นักศึกษาเนี่ยทำคลิปนะวิดีโอการ present โปรเจกต์นะของตัวเองนั่นเองนะซึ่งก็คือสมมุติถ้าโปรเจกต์นั้นทำสามคนใช่ไหมอ่ะแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะมีส่วนที่ตัวเองจะต้องต้องนำเสนอสำหรับผลงานของตัวเอง ก็จะให้แต่ละคนเนี่ยเริ่มอัดอัดอัดคลิปในของแต่ละส่วนนะคะนะซึ่งแน่นอนว่าเอ่อพอให้อัดปุ๊บเนี่ยนะไม่แน่ใจว่าคุณได้กลับไปดู <laughs> ว่าตัวเองเนี่ยสื่อสารออกมายังไงใช้คำพูดแบบไหนหรือว่าเรียบเรียงคำพูดยังไงหรือเปล่านะเพราะนั้นพอเวลาดูปุ๊บมันแทนที่จะทำให้ตัวการนำเสนอของคุณมันเป็นบวกและเป็นคุณกับการนำเสนอโปรเจกต์ของคุณมันกลายเป็นติดลบนะอืมเพราะนั่นคือพอประเมินปุ๊บคุณพูดอะไรอะฟังไม่รู้เรื่องเลยไม่มีเหตุไม่มีผลอะไรกันเลยนะภาษาที่ใช้ก็คือไม่ใช่เป็นภาษาทางการนะเออ <coughs> นะนั้นพวกนี้นะก็หัดนะหัดที่จะทำไว้นะก็เดี๋ยวถ้าเกิดเราต้อง present project ขึ้นมาจริงๆคุณก็คงจะได้ทำอาจจะได้ทำตัวคลิปวิดีโอพวกนี้ด้วยเช่นกันนะเพราะฉะนั้นคุณก็จำเป็นที่จะต้องนึกถึงด้วยนะว่าคลิปคุณเนี่ยจะต้องมีคุณจะต้องต้องต้องเป็นแบบเดียวกับที่ยูทูบเบอร์เป็นคือคลิปคุณต้องยาวแค่ไหนคอนเทนต์มันต้องน่าสนใจขนาดไหนนะเอ่อลักษณะการใช้เสียงของคุณจะเป็นยังไงภาพที่คุณจะประกอบเข้าไปเป็นยังไงนะความยาวที่เหมาะสมคนจะ happy นะอ่ะแต่นอกจากนั้นคืออะไรความละเอียดของภาพนะวิดีโอคลิปควรจะมีนามสกุลอะไรนะที่จะทำให้คนดูเนี่ยคลิกเข้าไปโหลดดูแล้วไม่ใช่หมุนติ้ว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 ไม่ดูแล้ว อ่านะพูดแบบนี้เพราะว่าครูก็เพิ่งดูคลิป present ของรุ่นพี่คุณนี่แหละนะแต่วิไอสาขาอื่นนั้นนะอ่าคือเขาทำด้วยทำด้วย dot move ซึ่งมันไม่ได้ work เลยสำหรับออนไลน์นะเพราะมันต้องดาวน์โหลดจนกระทั่งเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ก่อน ซึ่งเพราะฉะนั้นในเรื่องของการตัดแต่งวิดีโอเนี่ยกลับกลายเป็นปัญหาของผู้ดูขึ้นมานะทีนี้พอพอ suggest ไปว่าคุณควรจะต้องใช้เป็นพวก M P E G ถูกไหมมันก็กลายเป็นว่าเออเขาก็คงไม่มีความสามารถหรือว่าไม่ไม่เคยศึกษาทางด้านนี้มาก่อนเนี่ย มันก็เลยทำให้วิดีโอของเขาที่จะต้องมี presentation ซึ่งเป็น PowerPoint อยู่ด้วยเนี่ย PowerPoint ความละเอียดต่ำมาก จนกระทั่งอ่านแทบไม่ออกอืมเพราะฉะนั้นพอมาผสมกันปั๊บ มันก็เลยอ่ะพอใช้ได้นะ เน้นฟังเอานะ ส่วนรูปที่มองเห็นเนี่ยเขาก็ต้องส่ง PowerPoint backup ขึ้นมานะเพราะฉะนั้นซึ่งพวกนี้คุณจะไม่ค่อยเจอหรอกถ้าคุณไปดู YouTube ถูกไหม YouTube เนี่ยจะ production เขาจะค่อนข้างดีอยู่แล้วแต่ละลายที่จะเอาขึ้นมาแล้วก็นะทุกคนเขาดูกัน โอเคนะเพราะนั้นพวกนี้คุณก็คงจะเห็นตัวอย่างมาเยอะนะบน YouTube นะโอเคนะ นี่คะแนนอ่ะคะแนนที่ให้นะ ตอนนี้ก็เป็นคะแนนเบื้องต้นเช่นกันนะก็ยังสามารถที่พวกนี้จะสเกลยืดหยุ่นได้อยู่นะจ๊ะเออรวมถึงจำนวนงานด้วยเช่นกันนะเพราะอย่างอีกอันหนึ่งเนี่ยอย่างในกรณีที่สามเนี่ยมันคืองานของกรณีศึกษานะกรณีศึกษาคือเราก็จะเอ่อมีกรณีของการเอ่อใช้ information system ในประเด็นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของในเรื่องของเอ่อเทคโนโลยีนะซึ่งก็คือพวกนี้ก็จะเป็นกรณีศึกษา พวกนี้ก็คือจะเป็นกรณีศึกษาที่มีอยู่ในในในหนังสือที่ suggest ไปนั่นเองนะก็คือเขาก็จะเล่าเรื่องราวขึ้นมาว่าเคบริษัทเนี่ยเป็นยังไงบ้างขายอะไรทำอะไรนะแล้วเขาอยากจะได้ information แบบไหนเข้าไป แต่ปัญหาของเขาคืออะไรนะเช่นถ้าสมมุติว่าเขากำลังจะโฟกัสของคุณเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยนะบริษัทนี้อาจจะแบบว่าเฮ้ยไม่เคยใช้มาก่อนเลย หรือนะบริษัทนี้เริ่มต้นที่จะเข้าไปทำเรื่องของโลจิสติกเป็นต้นนะนั้นถ้าเกิดว่าเขาจะเข้าไปทำเรื่องของโลจิสติกเนี่ยเขาควรจะต้องใช้เทคโนโลยีอะไรบ้าง support เขาในการทำโลจิสติกนั่นเองนะนั้นโลจิสติกเรื่องของการขนส่งสินค้าสำคัญก็คือเขาจะรู้ได้ไงว่าสินค้าอยู่ที่ไหน movement ยังไง และเขาควรจะจัดตารางเวลาของการจัดส่งของอย่างไรบ้าง เทคโนโลยีอะไรช่วยเขาล่ะอ่าฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์มีอะไรบ้างนะก็ต้องลุยเข้าไปเอ๊ะ โอเคนะนะซึ่งพวกนี้ก็จะคัดมาให้นะ ตอนแรกก็คือ <coughs> เอ่อธรรมดาแล้วตัวนี้ก็คือครูจะสอนในห้องอะนะนะก็คือทำเป็นกลุ่มในห้อง แต่ในกรณีเคสนี้เนี่ยเราอาจจะลำบากไปนิดนึงนะนั้นส่วนของกรณีศึกษาเนี่ยก็อาจจะเป็นดูว่าจะเป็นรายบุคคลหรือเปล่านะเพราะนั้นถ้ารายบุคคลขึ้นมาเนี่ยจริงๆกรณีศึกษามันค่อนข้างกว้างใหญ่นะซึ่งก็คือพอเมื่อคุณได้รับหัวข้อนี้ไป คุณก็ต้องไปหาข้อมูลแวดล้อมเพิ่มเติมขึ้นนะเพราะฉะนั้นในข้อที่สามเนี่ยนะก็คือเน้นที่จะให้คุณเนี่ยอ่านปัญหาให้ออกนะและเอา <coughs> และหาข้อมูลแวดล้อมที่จะช่วยแก้ปัญหาของคุณได้นะคุณไม่ในควันในการทำงานที่แท้จริง คุณไม่สามารถที่จะไปเปิดตำราเล่มเดียวแล้วได้คำตอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะนะคุณก็ต้องหาดูว่าเฮ้ยมันมีอะไรทำยังไงได้บ้างหรือเปล่านะคุณก็ต้องหา information เพิ่มเติมนะอย่างเร็วๆเนี่ยนะคุณเชื่อไหมว่าคุณจะหาตอนเนี้ยที่นอนนอนที่คุณนอนอยู่เนี่ยตอนเนี้ยคุณนอนพื้นเนี่ยนั่งอยู่เนี่ยห้องนอนห้องทำงานอยู่พร้อมกันเลยนะนะเพราะว่าอีกห้องนึงเนี่ยคือให้แม่ให้หลานให้ลูกเนี่ยนอนไปหมดแล้วนะเตียงใหญ่เตียงเดียวเพิ่งซื้อเตียงไปเนี่ยสามเตียงอุ้ยเตียงนุ่มซะไม่มีเนี่ยแต่คนจ่ายตังค์เนี่ยไม่มีสิทธิ์ได้นอนนะนอนพื้นอยู่เนี่ยนะนี่พอนอนพื้นนอนไปนอนมากลายเป็นว่าลมมันพัดเอาฝุ่นเข้าจมูกนะเพราะว่าด้วยความที่เรานอนเตี้ยไปนะก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราจะหาเตียงปัญหาก็คือเฮ้ยอีกอีกแบบว่าในระยะสั้นๆเนี่ยเราน่าจะได้เราไม่น่าจะได้ใช้เตียงนี้แล้วนะไม่ได้จะใช้ได้ไม่ได้ได้ใช้ได้ได้ใช้เตียงนี้แล้วก็เลยมานั่งคิดว่าเอาแล้วเราจะหาเตียงอะไรดีวะแล้วเราจะซื้อดีไหมเออถ้าวันนั้นถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ใช้อีกแค่ไม่นานไม่ได้ใช้จะซื้อไปทำไมเออนะก็เลยหาข้อมูลดูว่าเฮ้ยปกติเนี่ยเขาทำเตียงกันด้วยอะไรนะสรุปสุดท้าย at the end ตอนนี้กำลังสนใจมากก็คือนะใช้กล่องเออใช้กล่องนะจริงๆตรงนี้มันมีประสบการณ์เหมือนกันนะนะตอนที่ครูจบใหม่ๆเนี่ยครูได้โอกาสไปเอ่อไปไปเรียนนะไปเรียนวิชาหนึ่งนะไปไปคอร์สสั้นๆเนี่ยนะที่ออสเตรเลียนะนี่ที่ออสเตรเลียเนี่ยประสบการณ์ช่วงหนึ่งที่อืมนะก็คือการเรื่องของที่พักนะที่พักเนี่ยเปลี่ยนมาประมาณสองสามที่นะเนื่องจากว่าเราก็พยายาม save เงินสุดๆนะนะนะช่วงแรกก็ไปแอบแฝงร่างนะอยู่กับเอ่อเอ่อหอพักนักเรียนนะเพราะมันจะมีนักเรียนที่แบบว่ากลับบ้านไงในช่วงที่หยุดเออซึ่งเขาจริงๆเขาไม่อนุญาตให้แบบว่าให้เช่าช่วงต่อนะก็คือแบบว่าให้ให้ห้องคนอื่นเข้ามาอยู่อ่ะไม่อนุญาตนะไอ้นี่ก็คือแอบทำไอ้เราก็ไม่รู้เรื่องนะเราก็คือเข้าไปอยู่คือกว่าจะรู้ว่าไอ้ที่เราไปอยู่เนี่ยเราอยู่ผิดนะนะก็คือหลังจากที่คุยกับคนใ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 นบ้านในหอเดียวกันนะว่าเออเราอะที่เราทำมันผิด แต่ว่าช่วยไม่ได้ว่าฉันมาอยู่แค่สามเดือนจะให้ฉันไปหาห้องพักที่ไหนปะเออแล้วหาห้องพักในต่างประเทศเนี่ยมันต้อง sign เป็น contract ซึ่งก็คืออย่างน้อยๆหกเดือน เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะอยู่สั้นกว่านั้นเนี่ยคุณก็ต้องแบบว่าไปไปดีลเอาเองแบบไอ้พวกที่แบบว่าเขาเขามี contract อยู่แล้วแล้วเขาก็ให้คุณไปแทรกอยู่นะเหมือนอารมณ์แบบเดียวกันกับพวกนี้นะแต่ก็โอเคเอาไปได้มานะที่แรกนะอยู่ไปได้แค่ประมาณเขาให้อยู่แค่ประมาณสองสามอาทิตย์เองนะนะก็คือช่วงแรกต้นๆนั่นแหละนะแล้วกูก็ไปหาที่อื่นต่อนะทีนี้ที่หนึ่งต่อมาที่หาได้เนี่ยก็คือเป็นหอเอ้ยไม่ใช่หอหรอกก็คือเป็นเอ่อคล้ายๆกับอพาร์ตเมนต์อะนะที่เด็กนักศึกษาไปเช่าอยู่อ่าเพราะฉะนั้นนะเขาน่ะ sign contract ไปแล้วเรียบร้อยนะที่เหลือคือเขาจะแบ่งห้องให้ใครเช่าอยู่ก็ว่าไปทีนี้ห้องนั้นอ่ะมันมีอยู่สองห้องนอนมีคนเช่าอยู่แล้วสองห้องถามว่าเราไปนอนที่ไหนเออ <laughs> เราไปนอนที่ไหนนะอันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไปได้ไปออสเตรเลียนะรับรองถ้าคุณได้ไปเหมือนกันนะคุณจะได้ไปนอนห้องเรียกว่าอะไร living room นะห้อง living room ก็คือห้องกลางๆอ่ะไม่มี <coughs> ห้องตรงกลางที่จริงๆแล้วมันควรเป็นห้องกินข้าวนะควรจะเป็นห้องดูทีวีหรือพักผ่อนอะไรก็แล้วแต่เป็นห้องโซฟาล่ะเออนะได้ไปนอนห้องนั้นแน่นอนนะเพราะฉันก็โดนห้องนั้นมาแล้ว <laughs> เรียบร้อยนะคือมันกลายเป็นแบบว่ามันควรจะเป็นห้องปิดใช่ไหมมันเป็นก็เป็นห้องเปิดโล่งเพราะมันเป็นห้องกลางไงไม่มีประตู <laughs> ไม่มีประตูไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะนะเราก็ไปนอนอยู่ห้องนั้นเออนะซึ่งก็โอเคมันอยู่ไปแค่แค่ระยะสั้นๆอยู่เถอะนะจ่ายแค่เก้าสิบเหรียญต่อปอนด์โอเคนะเข้าเก้าสิบปอนด์ต่อต่อต่อ week อ่ะโอเคนะอยู่ได้อยู่ได้นะนอนก็นอนนะเพราะนั้นอ่ะถามว่าฮีเตอร์อย่าถามนะความหนาวนี่คือนี่เลยแจ็คเก็ตนะดีว่าเอาแจ็คเก็ตกันลมไปด้วยนะโหโคตร perfect เลยรู้ป่ะนะแจ็คเก็ตกันลมนี่ช่วยแบบว่ากันกันความอบอุ่นนะก็เหมือนกับเวลาตอนที่เกิดว่าใครเป็นนักกีฬานะแล้วก็ต้องใส่เสื้อแจ็คเก็ตของนักกีฬานะแล้วเวลาเราไปวิ่งอย่างเงี้ยนะซึ่งก็คือไอ้พวกนั้นเนี่ยพอ